สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องชวนชมบอนสีกันอีกครั้งนะคะ กับคลิป ต้นบอนสีไซส์แม่พันธุ์กันเลยนะคะ พอดีวันนี้เปิดตู้เติมน้ำให้น้องๆนะคะ ก็เลยทำคลิปมาฝากให้เพื่อนๆได้ชม ชมไปด้วยกันนะคะ เป็นลูกไม้ ต้นนี้ลูกไม้นะคะ แต่ละต้นนี่โต พร้อมผ่าได้แล้วนะคะ แต่ว่า จะขอเก็บเอาไว้เชยชมกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ กัดสีสวยๆเลยนะคะ ลูกไม้ ต้นนี้ก็ลูกไม้นะคะ ทรงใบเขาสวยมาก ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้สีแดงนะคะ ต้นนี้เศรษฐีสุพรรณ ความด่างเขียวเข้านะคะ เมื่อก่อนจะไม่มีสีเขียว อากาศเย็นๆ ช่วงนี้ทำให้น้องมีสีเขียวหรือเปล่านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เศรษฐีสุพรรณ ส่วนมากบอนสีที่สวนชวนชมบอนสีนะคะ จะเป็นสีแดง สีชมพู จะไม่ค่อยมีสีเขียวเท่าไหร่นะคะ จะมีก็แต่ชายชน แล้วก็มีหยกจักรพรรดิอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นนี้ชายชน เป็นจอมแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ผ่าตามจำนวนไป ต้นนี้บักวังทองนะคะ บอนสีวังทอง ได้แสงน้อยนะคะ ก็เลยสีจะจืดชืดสักหน่อย แต่ก็ยังสวยงามนะคะ ตอนนี้เท้ารำไพ พร้อมทำจำนวนแล้วนะคะ เพราะว่าน้องได้มีดอกไปแล้ว แต่ว่าก็ยังงดงามสะพรั่งอยู่นะคะ เก็บเอาไว้เชยชมกันก่อน ต้นนี้บอนสีเป็นลูกไม้นะคะ แอบเรียกว่าผักกาดแก้ว ลูกไม้ผักกาดแก้ว ต้นนี้นางรากสดนะคะ ต้นนี้ก็เป็นจอมแล้ว ผ่าทำจำนวนไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังเล็กอยู่นะคะ พัทยา บอนสีพัทยานี่นะคะ ใบใหญ่มาก นี่ก็เมืองเชียงใหม่นะคะ ใบกลม เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง ต้นนี้นะคะ นี่จังหวัดพัทลุงนะคะ ใบหนามากเลยนะคะ ก้านเขาก็ใหญ่มากนะคะทุกคน บอนสีพัทลุง ตอนนี้บอนกาบนะคะ ชื่อว่าอรุณชนะ กาบน้องสวยนะคะต้นนี้ เหมือนเป็นใบสองชั้นนะคะ ดูชัดๆ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ สวยงาม ส่วนต้นนี้นะคะ บอนสีปราสาททองนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีแต่ลูกไม้ปราสาททอง แต่ตอนนี้เอฟเอาต้นปราสาททองมาแล้วนะคะ ต้นนี้บอนสีนารีสยามนะคะ ก็เป็นบอนกาบอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เขามีกาบสวยนะคะ ที่เห็นข้างล่างไม่ใช่หน่อเขานะคะทุกคน จะเป็นกาบใบของเขานะคะ สวยงามมาก ลวดลายพลิ้ว บนลวดลายบนใบนะคะ อ่อนช้อย สีสันก็ อ่อนหวาน สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ แอบออกดอกอีกแล้ว ไม่มีเกสรต้นอื่นมาผสมนะคะ ก็คง ไม่ได้ผสม ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้สีแดงนะคะ นี่บอนสีเขียวอีกต้นหนึ่ง มีก็จะมีน้อยนะคะทุกคนบอนสีเขียว ต้นนี้นะคะหยกจักรพรรดิ ใบอ่อนของเขานะคะ ใบล่าสุด ยังมีสีขาวอยู่ ถ้าใบของเขาเริ่มแก่นี่จะมีความเป็นมันเงาเลยนะคะทุกคน นี่ดูนะคะ ต้นนี้เป็น ลูกไม้นะคะ ลูกของราชาวดี นี่ก็ใหญ่โตมโหฬาร ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นนี้บอนสี สีบุรีรัมย์ ต้นนี้น้องก็ให้หน่อมาหลายหน่อแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ ยังไม่ได้ผ่า ก็ยังสวยงามอยู่ก็ เก็บเอาไว้เชยชมกันก่อนนะคะ นี่บอนสียุทธหัตถี ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ แต่ว่า ยัง ไม่มีหน่อนะคะ บอนสี ยุทธหัตถี เลี้ยงมาตั้งแต่ใบเท่าเหรียญสิบเลยนะคะ ตอนนี้ใหญ่โตแล้ว ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ มีบอนสีมาฝากเพื่อนๆได้รับชมกัน เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะถ่ายบอนสีสวยๆ มาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ นี่ก็เป็น บรรยากาศ ข้างๆตู้บอนนะคะ ก็มีต้นไม้ ชนิดอื่นๆนะคะ เป็นอโกนิมา ปลูกไว้ ใกล้ๆกันนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มีความสุขโชคดีกันทุกๆคนจ้า สวัสดีค่ะ